สวัสดีค่ะ วันนี้ Enjoy Property พาทุกท่านมาชมบ้านสวยบนทำเลศักยภาพนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยลาซานซอย สี่สิบหก ค่ะ หมู่บ้านศรีพงษ์ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพค่ะ ไม่ว่าคุณจะมาจากถนน บางนา กมสาม ถนนศรีนครินทร์ ถนนสุขุมวิท บ้านหลังนี้ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกค่ะ โรงเรียนบางกอกพัฒนา โรงเรียนลาซาน โรงเรียนเซนต์โยเซฟ และโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูค่ะ บ้านหลังนี้ใกล้ห้างเซ็นทรัลบางนาค่ะ เมกะบางนา ห้างพาราไดซ์ ห้างซีคอน ใกล้คอมมูนิตี้มอลล์ ดาดฟ้าลาซาน และลาซานเอเวนิว บ้านหลังนี้ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนบางนาด้วยค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเขียว และด้านหลังนะคะ จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ตอนนี้เรามาชมความงามบ้านหลังนี้ไปรอบๆ และก็ในบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราพาชมด้านนอกก่อนนะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสอง นะคะ รวมกันได้ แปด ดีมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้หน้ากว้างราว สี่สิบ เมตรนะคะ รั้วตัวบ้าน เจ้าของบำรุงรักษาและทาสีอยู่เสมอค่ะ ตอนนี้พาชมสวนในบ้านแล้วก็บริเวณรอบนอกบ้านก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นเรือนรับรองนะคะ มีสองห้องค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานได้ค่ะ มีที่จอดรถในร่มสองคันนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถกลางแจ้งได้หกคันค่ะ บ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะคะ จะมีลมพัดจากหลังบ้านตลอดเวลาค่ะ ด้านนี้เป็นมุมพักผ่อนนะคะ ดูหนังสือทานข้าว แล้วก็ชมวิวหน้าบ้านไปด้วยค่ะ ต้นไม้สวย ให้ความร่มรื่น บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตอนนี้พาชมด้านในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกจะเป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องดูทีวี ห้องรับแขกกว้างโปร่งสบายค่ะ ด้านนี้จะเป็นโถงรับแขกอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับด้านนี้เป็นห้องผู้สูงอายุค่ะ ตอนนี้พาชมด้านนอกเชื่อมกับห้องครัวนะคะ ห้องครัวนั้นเชื่อมกับห้องแม่บ้านนะคะ ตอนนี้พาชมด้านนอกค่ะ อันนี้เป็นตู้อบตัวนะคะ เชื่อมต่อไปที่ห้องอาบน้ำสำหรับอบตัวค่ะ ตอนนี้พาขึ้นชั้นสองนะคะ ไม้เป็นไม้หายากนะคะ แล้วก็บันไดนี้เป็นไม้สักค่ะ ที่ถ่ายพื้นให้ดูเนี่ยคือ เจ้าของรักษาพื้นได้ดีมากค่ะ มันเงาเลยค่ะ ด้านบนเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องพระค่ะ โซนสุดท้ายที่เราพาชมนะคะ เป็นส่วนของระเบียงหลังบ้านและสวนหลังบ้าน สำหรับการพักผ่อนค่ะ หรือว่าจะเป็นการพบปะสังสรรค์ จัดงานปาร์ตี้ ด้านหลังสะดวกมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าสนใจข้อมูลหรือว่านัดชม กริ้งกร้างหากันนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นค่ะ